สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับ วิดีโอบันทึกการสอนนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพนะครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับผม เนื่องนะครับในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 นะครับหรือว่าโควิด -19 นะครับ ทางโรงเรียนนะครับจึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับก็คือการบันทึกวิดีโอการสอนนะครับ ไปยังนักเรียนนะครับเพื่อเป็นการเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสอนโดยนะครับคุณครูไตรรัตน์ มณีกัลย์นะครับ ในรูปแบบการสอนออนไลน์นะครับ ถ้านักเรียนนะครับคนไหนนะครับไม่เข้าใจนะครับสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับในช่อง รายกลุ่มของห้องเรียนนะครับรายกลุ่มห้องเรียนของแต่ละห้องเรียนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจในการเรียนนะครับ ในการบันทึกวิดีโอนี้นะครับก็คือ ชั่วโมงแรกนะครับการเรียนแรกของรายวิชาการงานอาชีพนะครับ เข้าสู่บทเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับงานบ้านนะครับนักเรียนทุกคนอาจจะรู้จักงานบ้านนะครับงานบ้านของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่บ้านของพวกเรานะครับบางคนอาจจะ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับและทำงานบ้านก็คือประเภท ในการทำความสะอาดบ้านล้างถ้วยล้างจานนะครับล้างถ้วยล้างจานหรือว่านักเรียนอาจจะกวาดบ้านอย่างนี้ครับก็เป็นงานบ้านเหมือนกัน หรือบางคนนักเรียนบางคนอาจจะเก่งแล้วก็ทำกับข้าวเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ งานบ้าน นะครับ ในเรื่องที่1นะครับที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรู้จักของใช้ส่วนตัว นักเรียนบางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับในการใช้ของใช้ส่วนตัว นะครับ มีอะไรบ้างของใช้ส่วนตัวของพวกเรา ของใช้ส่วนตัวคืออะไรครับ ก็คือนะครับของนะครับที่ใช้เฉพาะตัวของพวกเราเองนะครับที่ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับก็คือตัวอย่างเช่นหวีผมนะครับหรือกิ๊บปักผม นะครับอย่างเช่นแปรงสีฟัน นะครับ อะไรอีกครับนักเรียน สบู่ นะครับสบู่อย่างนี้นักเรียนไม่สมควรที่จะใช้ร่วมกันนะครับสบู่ก้อนนะครับยกเว้นนักเรียนจะใช้ สบู่เหลวนะครับสบู่เหลวนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับก็คือ ใช้ด้วยกันอยู่ที่บ้านนะครับใช้ร่วมกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแล้วก็ ที่ห้ามก็คือ ถ้านักเรียนสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับก็คือสบู่ก้อนนะครับ ที่ นักเรียนไม่ต้องใช้ร่วมกัน นะครับ เพื่อเป็นการปกป้องนะครับในการแพร่เชื้อ นะครับ เชื้อโรคต่างๆนะครับที่เกิดนะครับต่อไปนะครับ ในเรื่องของใช้ส่วนตัวนะครับอยู่ที่บ้านของนักเรียน มีอะไรบ้างครับยกตัวอย่างมาเช่น ตัวอย่างเช่นนี่สำคัญเลยครับที่นักเรียนนะครับ เห็นในชีวิตประจำวันก็คือแปรงสีฟัน นะครับ แปรงสีฟันนั่นเองนะครับไหนที่บ้านใครใช้แปรงสีฟันร่วมกันมีไหมครับ คงไม่มีนะ นักเรียนต้องใช้ของใครของเราแล้วต่อไปอะไรครับต่อไป ผ้าเช็ดตัวนี่ผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าขนหนูนะครับที่พวกเรา ใช้ที่บ้านนะครับทุกวันนะครับผม อันนั้นก็คือมันเป็น ของใช้ส่วนตัวของพวกเรานะครับนักเรียนจะ อย่าเอาไป ใช้ร่วมกันนะครับหรือว่ามีเพื่อนยืมเอาวันนี้ เราขอยืมผ้าเช็ดตัวของเธอหน่อยไม่ได้นะครับนักเรียนต้องใช้ของใครของเรานะครับ ก็คือการใช้ของใช้ส่วนตัว นะครับ นักเรียนมาดูนะครับว่าของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับหมายถึงอะไรนะครับของใช้ส่วนตัวหมายถึงนะครับสิ่งของเครื่องใช้นะครับ ที่เราใช้เป็นเจ้าของ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเป็นคนซื้อมาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาอันนี้ของหนูนะ เก็บไว้ใช้คนเดียวนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นของใช้ส่วนตัวแล้วนะครับมีอะไรฮะ ของใช้ส่วนตัวมีอะไรครับตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น ผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดหน้านะครับ แล้วก็แปรงสีฟันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำแว่นตา นะครับแก้วน้ำแว่นตาสมุดหนังสือดินสอปากกาหรือว่า ยางลบนะครับ แม้กระทั่งไม้บรรทัดนะครับก็เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับก็คือที่คุณพ่อคุณแม่นะครับซื้อให้พวกเราหรือว่าที่พวกเราได้รับแจกนะฮะไปจากทางโรงเรียนนะครับที่พวกเราซื้อมานะครับส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือของใช้ส่วนตัวของพวกเรานะครับ นักเรียนพยายามอย่าเอาของใช้ส่วนตัวนะครับ มาใช้ร่วมกันกับเพื่อนนะครับ หรือว่า บางครั้งนะครับ เพื่อนไม่มีจริงๆนะครับ เรามีความเมตตาเพื่อน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ให้เพื่อนก็คือ ของใช้ส่วนตัวที่สามารถหยิบยืมกันได้ นะครับ อันนี้ก็ต่อไปนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับ ที่เราไม่ควรนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรนะครับ ไม่ควรนะครับที่จะ ใช้ร่วมกันนะครับ หรือว่ามีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ มีเหตุจำเป็นจริงๆนะฮะ ผมเพื่อนเนี่ย ยุ่งเหยิงมากเลย เพื่อนก็เลยขอหยิบยืม ขอยืมหวีหน่อย อย่างนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนนะครับ หลีกเลี่ยงได้ คุณครูขอแนะนำให้นักเรียนหลีกเลี่ยงนะครับ ใช้เฉพาะของพวกเรานะครับ ของใครของเรานะครับ ต่อไปนะครับ อะไรครับ กรรไกรตัดเล็บนะฮะ กรรไกรตัดเล็บนะครับ นักเรียน กรรไกรตัดเล็บ ก็พยายามนักเรียนอย่าใช้ร่วมกันนะครับ ถ้าจะให้ดีให้นักเรียนนะครับ ซื้อนะครับ ให้ผู้ปกครองซื้อนะครับ เป็นของใครของเราเลยนะครับ นักเรียนพยายามอย่าใช้ร่วมกันนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคนะครับ ที่อยู่ในเล็บของพวกเรานะครับ ของแต่ละคนไม่รู้ว่าพวกเราไปหยิบไปจับอะไรบ้าง อย่างเช่นนักเรียน ไปหยิบสิ่งของนะครับ เล็บของนักเรียนยาวอย่างนี้นักเรียนอยากจะตัดเล็บนะครับ นักเรียน ก็เอามาตัดเล็บ แล้วทีนี้นักเรียนไม่รู้ว่าในเล็บของพวกเรานะครับ ที่พวกเราไปหยิบสิ่งของต่างๆมานะครับ มันจะมีเชื้อโรคติดเข้ามาด้วยนะครับ ตามเล็บมือของพวกเรา ถ้าเกิดว่าพวกเราไปยืมกรรไกรตัดเล็บของเพื่อนมาอย่างนี้นะครับ เอาแล้วครับ ทีนี้เกิดการแพร่เชื้อนะครับ เกิดการแพร่เชื้อนะครับ นักเรียนจะ ไปใช้กับเพื่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่านักเรียนจะนำเชื้อโรคไปติดกับเพื่อนนะครับต่อไปมีอะไรอีกครับของใช้ส่วนตัวต่อไป ผ้าขนหนูนะครับ ก็คือผ้าขนหนูหรือว่าผ้าเช็ดตัวนะครับ ที่นักเรียนอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนจะใช้ผ้าขนหนูในการชำระร่างกายนะครับ ก็คือเช็ดตัวให้แห้งหรือว่าผมของพวกเรานะครับ มันจะมีเชื้อโรคติดกันนะครับหรือนักเรียนเป็นไข้อย่างนี้ นักเรียนไม่สบายนักเรียนเป็นไข้ตัวร้อนอย่างนี้นักเรียนจะสามารถใช้ผ้าขนหนูร่วมกับเพื่อนหรือว่า พ่อแม่นะครับครอบครัวของพวกเราไม่ได้นะครับ เพราะว่า พ่อแม่ของพวกเราอาจจะติดไข้นะครับติดหวัดกับพวกเราก็ได้นะครับ ต่อไป สบู่ที่คุณครูพูดไปในก่อนหน้านี้นะครับก็คือสบู่ก้อนนะครับนักเรียนสบู่ก้อนนักเรียนนะครับพยายามอย่าใช้ร่วมกันนะครับให้นักเรียนหลีกเลี่ยงด้วยการใช้ สบู่เหลวนะครับสบู่เหลวหรือว่า อ้าวหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว มีก้อนเดียวนะทั้งบ้านมีก้อนเดียวนักเรียนก็ ก่อนที่นักเรียนจะใช้นักเรียนก็เปิดน้ำแล้วก็ล้างล้างล้างสบู่ออกให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนค่อยใช้นะครับผม ทีนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับนะครับนักเรียนของใช้ส่วนตัวนะครับ ทุกอย่างนะครับของใช้ส่วนตัวทุกอย่างนะครับต้องใช้นะครับอย่างถูกวิธีนะครับและประหยัดนะครับเมื่อใช้เสร็จทำความสะอาดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับก็คือนักเรียนนะครับ ใช้ สมมุติว่าแปรงสีฟันอย่างนี้นักเรียนพยายามอย่าเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นนะครับแปรงสีฟันนะครับมันจะสะสมเชื้อแบคทีเรียนะครับที่พวกเราทำความสะอาดออกจากฟันนะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับใช้ อย่างถูกวิธีนะครับถูกวิธีในการใช้ก็คือการแปรงฟันนะครับนักเรียนอาจจะทำเป็นนะการแปรงฟันให้ถูกวิธีทำยังไง นะครับแล้วก็ใช้อย่างประหยัดสมมุติว่า ยาสีฟันนะครับนักเรียนใช้ถ้ายังไม่หมดนักเรียนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับให้นักเรียนใช้ให้หมดนะครับก็คือเป็นการใช้อย่างประหยัดแล้วก็ ยาสีฟันอย่างนี้สมมติยาสีฟันนะครับนักเรียนก็อย่า ใช้เยอะนะครับให้นักเรียนใช้พอประมาณนะครับ นะแล้วก็ทำความสะอาดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่แปรงฟันเสร็จแล้วนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับ ของคำว่าของใช้ส่วนตัวนะครับก็คือใช้เฉพาะตัวของนักเรียนเองดูแลรักษาอย่างไรนักเรียนวาดรูปแปรงสีฟันขึ้นมานะนักเรียนจะมีวิธีการดูแลรักษายังไงครับ ล้างทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับถ้านักเรียนดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ได้อย่างถูกวิธีจะเกิดผลดีอย่างไรก็คือ นักเรียนเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยล้างทำความสะอาดอย่างนี้ แปรงสีฟันนะครับ จะเกิดผลดีอย่างไร ผลดีอย่างไรครับนักเรียน ป้องกันเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียหรือโรคติดต่อชนิดต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือการป้องกันที่ดีนะครับ ภาระงานวันนี้นะครับใบงานก็คือมีอะไรบ้างครับนักเรียนวาดรูปนะครับแล้วก็ มีหัวข้ออยู่3หัวข้อนะครับให้นักเรียนทำลงใส่สมุดนักเรียนนะครับในรายวิชาการงานอาชีพนะครับผม ส่วนในวันนี้ นะครับคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า ใน ช่วงบางตอนของคลิปวิดีโอนะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับเพราะว่าคุณครูจะ เอาวิดีโอนะครับไปลงใน YouTube แล้วก็เอาลิงก์นะครับไปลงใน ไลน์กลุ่มของห้องเรียนของป .4 ของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการอยู่ที่บ้าน นะครับป้องกันตัวเองให้ดีล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดกินร้อนช้อนกลางล้างมืออย่าลืมนะครับหน้ากากอนามัยนักเรียนต้องใส่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ในสาเหตุที่คุณครูไม่ใส่ในวันนี้ก็คือคุณครู ไม่มีผู้อยู่ร่วมนะครับอยู่คนเดียวนะครับ อัดวิดีโอคนเดียวถ้าผิดพลาดประการใดนะครับคุณครูต้องขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับไว้ณที่นี้พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไปครับครับ